ฉันเบื่อฉันเบื่อโลกของฉันแล้วฉันอยากไปอยู่เกมอื่นบ้างเกมนี้มันไม่มันเป็น มันเป็นเกมมือถือฉันอยากเข้าไปอยู่ในเกมคอมสักครั้งหนึ่งนะเนี่ย ฉันไม่อยากไปเรียกไปแตงโมงี้ด้วย เนี่ยนะ ฉันไม่อยากไปเรียกไปแตงโมงี้เห็นไหม ฉันไม่อยากไปเรียกไปแตงโม เกมไหมล่ะ เอ้านี่นายเบื่อเกมนั่นเหรอ ใช่ใช่ใช่ฉันเบื่อเกม เดี๋ยวแกหายไปไหนแล้วเนี่ย กูอยู่นี่ กูอยู่นี่เป็นไงบ้าง เอ้ย นี่นาย เดี๋ยวก่อนนะ นายเป็นเจ้าของช่องใช่ไหม เออใช่ทำไมล่ะ พักเข้าเกมใหม่หน่อย กูทำไม่ได้ มึงอยู่ใน People Playground เอ้ยมึงอยู่ใน Melon Playground มึงไปไม่ได้กูเอากูเอา People Playground เข้ามาได้แต่กูเอา Melon Playground เข้าไปใน People Playground ไม่ได้ People Playground มันวาดตัวละครแบบมึงไม่ได้แต่ Melon Playground มันวาดตัวละครแบบมึงได้อย่าเพิ่ง โอเค เมื่อกี้นายบอกว่าอยากเข้าไปใน People Playground อย่างนั้นเหรอ เออใช่ใช่ฉันอยากเข้าไปใน People Playground มากเลยอะ เพราะตอนนี้แขนฉันเออมัน เน่าไปแล้วนะ เออนายอยากจะเข้าไปในนายอยากเข้าจริงๆเลย เออใช่อยากเข้า งั้นนายอยากเข้าไปในฐานะหุ่นยนต์หรือว่าคนล่ะ ฮะ เอ็ม หุ่นยนต์ แล้วเล่นนะ ใช้ได้แค่คน โอเคแล้วเราจะส่งฉันไปที่โลกนั้นยังไง เฮ้ยเดี๋ยวนี่มึงเป็นใครฮะ มึงอ๋อกูสร้างมึงเองนี่หว่า แล้วมึงเข้ามาทำอะไรเนี่ย กูจะเข้ากูจะพาไอ้เชี่ยนี่ไปส่งไงไปส่งที่ People Playground โอเคนายเคยตามมากี่รอบแล้วเอ่อ ยี่สิบก็รอบได้อะ โอเคงั้นมึงน่าจะชินกับการตาย เออใช่กูชินกับการตายแล้ว อ่ะ เป็นไงละมึง เอ้ยช่วยกูด้วยเออ อืมเออ ว้าโอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ กูว่า People Playground เถื่อนว่ะ ไอ้นั่นกูโดนหลอกแล้ว แม่งเอ้ยโดนหลอกอีกกู แล้วจากสภาพแล้วมันไม่จะตามกูมาด้วยเด้อ โอ้โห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  โอ้โหแล้วมัน ของช่องมันตามกูมาปะเนี่ยเออใช่กูตามมึงมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นเกม People Playground ในคอมเหรอ เปล่าเล่นในมือถือเว้ย เดี๋ยวได้เสียงอะไรวะ เฮ้ยมันเสียงอะไรเนี่ย กูก็ไม่รู้นะ โอ้เฮ้ยไง ไอ้นายจำฉันได้ไหมคนที่ยิงหัวนายตอนอยู่ในใน Melon Playground ฉันก็มาด้วยนะแต่ว่าฉันเป็นหุ่นยนต์ จริงๆใน People Playground ฉันใน Melon Playground ฉันก็เป็นหุ่นยนต์เลยนะ โอเค ว่าแต่นายมา นายอยากมา People Playground เพื่ออะไร นายมาที่นี่เพื่ออะไร ฉันก็ไม่รู้นะแต่นี่เป็นเอ้ยมึงพากูมาไม่ใช่เหรอ เอ้ยใช่ใช่ใช่ โป๊ะเขาให้ People Playground มึงจะทรมานกว่านี้อีกนะเพื่อน นี่หมายความว่าไงมันจะทรมานกว่าเดิมเหรอ ก็มาเจ็บกว่าเดิมไง เอิ่ม แต่ยังดีนะ เจ้าของช่องมึงเช็คดิว่า เจ้าของช่องมึงเช็คดิว่าเอิ่ม เลือดมันไม่ใช่สีแดง โอเค กูเช็คนะ เอามีดมาสักเล่ม มันไม่น่าจะ เอิ่มดูดูดูเลือดก่อนนะว่าเลือดเป็นสีอะไรน่ะ คลิปกูเหลืองคลิปกูยังไม่เหลือสักคลิปแต่ว่าอะไร โอเคเลือดสีเขียว ไม่ใช่สีแดง อ่ะช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยนี่ กูขอบนยนต์บ้างก็ไม่ได้ อ่ะ มันกระเด้งกลับมาได้ไงวะ อ่ะ โอเครักษารักษากูด้วยนะ เออกูจะรักษามึงเนี่ย โอเคโอเคโอเคกูหายละกูหายละ กูหายยังไง หายสิหายสิวะ เออหายแล้ว โอเค เอ๊ะ แล้วกูจะกลับไปที่ People Playground ยังไงล่ะ เดี๋ยวแล้วทำเดี๋ยวนะ ถ้ากูมาที่นี่กูชื่ออะไร แต่มึงไม่มีน่ะ โอเค มึงไม่มี <sighs> เออกูไม่ไหวแล้วเออเออแขนกู กูมาที่นี่เพราะกูแต่กูไร้ชื่อ เออกูจะตายแล้วเนี่ย <laughs> กูไม่มีชื่อ โอเคเดี๋ยวกูหาไว้ให้มึงก่อนนะ เออใช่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 เอาอันนี้มาจากเอ็ม พี Melon Playground น่ะ ฉันคิดว่าอะไรชอบนะเอาไป เชื่ออะไรวะ เอ็ม โอ้โอ้ หัวกูยังขาดเลย ไอ้เหี้ย แล้วหัวเออ เออหัวกู เสียเลย โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงนะ มันน่าจะต้องมีของที่เอาไว้ซ่อมดิ เออนะ โอเคกูกลับมาแล้วกูกลับมาแล้วโว้ย เอาไม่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 หัวนายอย่าเพิ่งเปลี่ยนสิ โอเค ก็ใช่ใช่สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เรามาอยู่กับ People Playground นะที่โคตรดีเพราะกูกันเหลืองได้ ถึงแม้ว่าช่องกูจะไม่เป็นเหลืองนะ เฮ้ย เฮ้ย แกกู โอเคมันจะต้องมีอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ่อมได้สิ อันนี้เหรอ ไม่ใช่ โอ้แม่งปักพื้นด้วย โอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่วันนี้เราจะ โอเคใครก็ได้กูกลับ Melon Playground ที ได้เลยเพื่อน แล้วกูมึงกลับ Melon Playground เอง มึงจะกูกลับยังไงวะกูกำลังเดินหนีมึงอยู่เนี่ย มึงมานี่ มึงจะหนีกูทำไม มึงอยากกลับ ปีเอ้ยไม่ใช่ People เลย Melon Playground เหรอ ได้เดี๋ยวกูกลับเอง ส่วนกูจะกลับไปด้วยแล้วกัน โอเคว่ะ มึงพร้อมไปยัง เออ กูพร้อมแล้ว โอเคได้เลยเพื่อน โอ้ยไม่โดนโทษทีเพื่อน เร็วๆหน่อย เออ มันไม่เข้าอ่ะ เอ้ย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  เจ้า กูเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยเมื่อกี้ เฮ้ย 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 โอเค โอเค เอ้ย จะลบแล้ว โอเค โอเค กูต้องฆ่าตัวตายบ้างแล้ว กูจะใช้อะไรเป็นสายฟ้าจากกูเอง เดี๋ยวนะ มันกลับมาที่เบลเลอร์เบกันแล้วเหรอ เออ มันกลับไปแล้ว ให้กูฆ่าไหม อืม ไม่เอาดีกว่าว่ะ อ่ะ เออ กูไม่ตาย งั้นก็ อ้าวกูตายแล้ว เอ้ยเอ้ยอยู่ด้วยเพื่อน เออ ขอบใจที่ไม่ช่วยอะไรกูเลยนะ เอ๊ะ เป็นไงมึงมึงอยากไปพีเพิลเฟกาอีกไหม กูอุตส่าห์กลับมาหามึงแล้วเนี่ย กูขอจะได้ช็อตมึงแรงไปนะเว้ย กูตายโคตรทรมานเลย มึงใช้กูแค่ทีเดียวกูก็ตายแล้ว แต่มึงมึงมาช็อตกูรัวๆช่วยกูก่อนได้ไหมเพื่อน ได้สิ โอเค แล้วขามึงมึงจะทำไงล่ะ อ๋อไม่ต้องกลัวเพื่อน กูขอฮิลลิ่งมันก่อนนะ โอเค กูลุกได้แล้ว โอเค โอ้ขอบใจมากเลยนะเพื่อนช่วยช่วยเอง เอ๊ะทำไมขาฉัน ทำไม เออกลับมาละขากู เออโอ้จิ้มกูด้วยอ่า โอ โอเค ทิ้งไป อ่ะ โอ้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  ฮ่าฮ่า อะ เออเจ็บ ไปแล้วเข็มฉีดยาบินได้ ให้ไปดีๆดิ ผมพุ่งเข้าไปแล้วครับพี่น้องผมพุ่งเข้าไปแล้ว จึ๊ก ปุ๊บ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  อะนะ เหวี่ยงเข็มฉีดยาไป ออกไปจากขากู ไปปากมัน อู้ ได้เลยนะมึง อู้โอ้โอ้ไม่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  อ้าเจ็บ เป็นไงล่ะมึง ปัญญาอ่อนเหลือเกินพวกเรา เอาเข็มออกไป อย่าไม่ว่ากู โอ้ย โอเค มึงอยากไปขอคุยกันก่อนได้ไหม ฮึบตีลังกามาเลยขี้เกียจละ ฮึบ อือ อือ เป็นไงบ้าง มึงอยากไปโอ้ มึงอยากไปแบบ มึงอยากไป People Playground มาแล้ว หรือมึงจะไป หรือมึงจะไป Melon Playground Fight อะ มึงไปไม่ได้หรอกเว้ย จริงๆนะมึงไปไม่ได้ People Playground อะ มึงไปไม่ได้อะมึงมึงมึงต้องไปหาเกมแย่ของมึงมานะโอเคไหม โอเคไหมเพื่อน ต่อยปิวแม่งเลย อ้าวได้นะมึง เอาได้เลยนะมึง เดี๋ยวมึง เจอกูแน่ มามึงมานี่เลย มึงต่อยกูก่อนนะ ชาร์จ หมัด ฮี เจอ ฮะ ไม่ต้องผลักไป พี่พ่อไปกลางเลยนะมึงอะ ตี อี เฮ้ย เออ นี่มึงเอาสิ่งไหนไป มานี่เลยนะมึง เอ้ยเอ้ย เป็นไงล่ะมึง แค่นี้นะมันไม่พอกูล็อกเชือกไว้ก่อน เอาสิ่งนี้ไปแดก เออ โอ้ เออ เออตัวกู เออ โอ้ย โอ้กูกลับไปแล้วโอ้กูดิ้นกูดิ้นเลยกูดิ้นเลย เออ โอ้โอเค โอ้ ก่อนไปคุณผู้ชม เออ กูไปแล้ว ก่อนไปก็ต้องขอตีลังกาสักทีนึงนะ ได้ไหม อือ ตีลังกาสักหนึ่งที ฮึ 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 โอ้ล้มเลยกู